สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะพาท่านผู้ชมมาพบกับคอสโมหรือว่าดาวกระจายฝรั่งนะคะ เป็นพืชที่อยู่ในวงเดียวกับดาวเรืองถิ่นกำเนิดจะอยู่ในพื้นที่เขตร้อน แล้วก็กึ่งร้อนของอเมริกา เม็กซิโก มีหลายหลากพันธุ์เลยค่ะ บางหลากพันธุ์ บางพันธุ์ก็จะเป็นชั้นเดียวนะคะ อย่างที่คุณยายพาไปดูเนี่ยเป็นชั้นเดียวค่ะ แต่ว่าบางพันธุ์ก็จะเรียงซ้อนกันนะคะ ดอกก็จะออกที่ปลายกิ่งค่ะ นิยมปลูกแบบนี้ค่ะ เป็นแปลงค่ะ เพราะว่าเมื่อดอกบานเนี่ยทั้งแปลงเลยเนี่ยนะคะ ก็จะสวยมากเลยนะคะ ความสูงประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ นิยมปลูกต้นฤดูฝนปลายฤดูหนาวค่ะ ชอบดินร่วนหรือว่าดินทราย อย่างที่ปลูกอันนี้เป็นดินทรายนะคะ หลังจากปลูกสองเดือนค่ะ ดอกก็จะเริ่มบาน บานได้หลายวันเลยค่ะ เสร็จแล้วกลีบดอกก็จะร่วงค่ะ แล้วก็ติดเมล็ด แล้วก็จะทยอยออกดอกรุ่นใหม่อีก สามถึงสี่ ชุด ก็ต้องปลูกใหม่ค่ะ เพราะว่าต้นก็จะแห้งตายไปนะคะ สำหรับชาวญี่ปุ่นเนี่ย ดอกคอสโมมีตั้งแต่สมัยเอโดะ เนื่องจากว่าดอกเนี่ยคล้ายๆดอกซากุระในตัวอักษรคันจิของญี่ปุ่น จึงมีความหมายว่าซากุระแห่งฤดูใบไม้ร่วง ดอกคอสโมเนี่ยมีหลายสีค่ะ แต่ละสีก็ความหมายแตกต่างกันค่ะ อย่างเช่นสีขาวก็จะหมายถึงความสง่างาม สีแดงเป็นหมายถึงความเสน่หาของหญิงสาว ถ้าสีชมพูก็หมายถึงความไร้เดียงสาของหญิงสาว ถ้าสีเหลืองก็จะหมายถึงความงามของป่า ประโยชน์ของคอสโมนอกจากว่าจะเป็นไม้ประดับแล้วก็ยังสามารถนำดอกมาสกัดทำเป็นสีผสมอาหารหรือสีย้อมผ้าก็ได้นะคะ เราจะเห็นว่าดอกของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นกลีบซึ่งมีรอยหยักที่ปลายกลีบนะคะ ตรงกลางก็จะมีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียนะคะ ใบเดี่ยวค่ะ เรียงกันเป็นคู่ๆนะคะ แผ่นใบก็จะว้าวแหว่งประมาณดอกหนึ่งก็มี ห้าถึงเจ็ด กลีบด้วยกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็มีความหมายนะคะในแต่ละสีของตัวเองอยู่แล้ว งดงามมากเลยนะคะ เวลาบานทั้งทุ่งแบบนี้นะคะ คุณยายก็พาทุกท่านมาชมความงามของทุ่นคอสโมกัน หวังว่าทุกท่านก็จะมีความสุขตาสุขใจนะคะ ต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ